สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้ง108 Life ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาที่นี่เลยนะคะ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านใหม่นะคะ หมู่ที่ 4ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นตำบลเดียวกันกับที่แม่ผึ้งอยู่เนาะแม่ผึ้งอยู่หมู่ 18แต่ที่นี่เป็นหมู่ 4นะคะ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆเอามีดอิโต้มาซ่อมที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีการตีมีดแบบโบราณด้วยนะคะแม่ผึ้งเอามีดมาซ่อมแล้วก็มาตีใหม่อีกหนึ่งเล่มนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะคะ ไปตีมีดด้วยกันเลยค่ะ ไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตีมีดกันเนาะฐานตีมีดนะคะ ไปกันเลย ดำกระเม็ด ดำกระเม็ดก็คือตีมีดนะคะดำแปลว่าตีเนาะกระเม็ดแปลว่ามีด ตีมีดนะคะ ตอนนี้แม่ผึ้งก็ได้อยู่ที่ บ้านที่รับตีมีดแล้วนะคะ คือแก่นคนตีเหล็กเนาะแก่นนี่ชื่อของคุณตาใช่ไหมคะ
คุณพ่อผม
เป็นพ่อจ้ะ
ลูกชาย ผมเป็นลูกชาย
จ้ะนี่คือพี่เกียนเนาะ
นะใช่ครับพี่เกียรติ
คือที่นี่ทำอะไรบ้างคะ
ทำมีดจอบเสียมในการเกษตรทุกอย่าง ที่การเกษตรก็มาที่นี่ได้ ครับรับทำทุกอย่างเลยการเกษตร
ค่ะที่กลุ่มตีเหล็กของแก่นคนตีเหล็กนี่คือ จะมีรางวัลการันตีได้เลยค่ะว่าเป็นนี่เลยนะคะแชมป์ประเทศไทยเลยเนาะ ได้รับแชมป์ปีไหนคะพี่
ปี 2019 ครับประกวดธนาชิมกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับพาไปประกวด
โอ
ที่ประเทศ
้
ที่กรุงเทพเลยได้แชมป์มาคือได้แชมป์ดับเบิลแชมป์ได้2แชมป์3แชมป์กับบุรีรัมย์ครับ
โอ้3แชมป์เลยค่ะ
ตัวแทนของบุรีรัมย์ไปเข้าแล้วเป็น แชมป์ภาค นี้เรา17 จังหวัดภาคแล้วก็ไปแชมป์ประเทศไทยครับเป็น2แชมป์ 3แชมป์เนี่ยครับ
โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาเลยค่ะจ้ะเดี๋ยวเราไปตีเหล็กด้วยกันเลยค่ะไปตีมีดของแม่ผึ้งนะคะนี่ มีดของแม่ผึ้งของแท้เลยนะนี่ เอาไปเลยค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาหาคุณตาเหมือนกันนะคะ เอามีดมาทำอะไรเนาะเดี๋ยวถามดูก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ถือมีดไอ้ถุง
อ๋อเอามีดมาให้ตาดูครับที่ตาแกตีแล้วผมเอาไปทำด้ามทำฝักนะครับ
ถือมีดไอ้ถุงหน่อยถือมีดไอ้ถุงหน่อยนะ
เอามีดมาให้ตาทำฝักให้หรือเอามาซ่อม
เอามาที่ตาแกทำครับเลยเคยเอามาให้ตาแกดูครับ
อืม
ถูกต้องแล้วไอ้นี่ ถูกต้องแล้วทำได้ถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนการเริ่มต้นเลยเนาะพี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมกำลังเอาถ่านใส่เตาครับตอนนี้ใส่เตาเพื่อจะ ล้อมเหล็กตีใส่ให้มัน สุมไฟขึ้นมาให้มัน
ฐานใส่เตาแล้วก็จะเปิดพัดลม
พัดลมนะ
ก็จะมีมอเตอร์ตรงนี้เนาะ
เพื่อพัดลม
อ๋อแล้วก็เป่าให้ไฟมัน คุกขึ้นมา
ของแม่ผึ้งจะเอามาให้ผม ซ่อมเนาะ
จ้ะ
ซ่อมให้
ตั้งแต่น้องบีมยังไม่เกิดเอาน้องบีม12
เอา
ปี
วิธีผ่านไปเหลือแค่นี้
<laughs>
มันมีความคม
ไม่มีเลย
นี่แหละหมดคมแล้ว
มีพึ่งตัดฟืนตัดไม้อะไรก็ป้องป้องป้องไม่ขาดสักที
เนี่ยมันก็มีรอยเนี่ยรอยทุบ
รอยทุบ เหล็กเอาค้อนปอนทุบ
กลัวมันไม่เข้าด้วย
<laughs> โอ้สุดยอดมากเลย
ครับ
จ้ะ
ดูมันตอนนี้มันแข็งอยู่ตอนนี้ มันแข็งอยู่นะเนี่ย เราอุณหภูมิมันเหล็ก แต่ที่มันจะ แต่งเป็นรูปเป็นทรงมัน จะใส่เตาแล้ว ใส่เตา เนี่ยเป่าพัดลมเป่าให้มัน ไฟแล้วมีความอุณหภูมิร้อนขึ้นมาปรับอุณหภูมิมันเหล็กมันดีอยู่แล้วตอนนี้มันที่เอาก่อนเข้ามันแกร่งอยู่ นี่ปรับให้มันนุ่ม เพื่อเราจะตี ได้ง่ายไง
ใช้เวลานานกี่นาทีคะ
ประมาณ 3-4 นาที5 นาทีประมาณนี้แหละเอาไว้นานไม่ได้ละลายเหล็ก
เหล็กก็ละลายได้เนาะ
ครับละลายไฟต้อง
โคตรแรงมากเลยนะคะไฟแม่ผึ้งต้องยืนไกลๆเลยนะคะเพราะว่าร้อน ร้อนกล้องเนาะพี่พึ่งต้อง อยู่ไกลๆ
แต่ตอนนี้เหล็กมันแดงแล้วครับตัวนี้ออกจากเตาเนี่ยร้อนแดงมากเนี่ยดูความ
อืม
ร้อนเราก็ตีให้ได้รูปทรงใหม่เนาะ แต่งทรงมัน แต่งทรงมันแต่งหน้า จัดระเบียบมัน คือจัดระเบียบคือว่าจะให้มัน เบี้ยว
อืม
มันขรุขระเนาะแต่ก่อนมัน เอาแม่เพิ่งเอามามันก็
แม่ผึ้งทุบจนเละเลย มีดไม่คมก็ทุบอยู่นั่นแหละ
นั่นแหละคือว่าไม่ได้ต้องมาที่นี่ที่เดียวครับ
อืม
ที่จะ ทำได้ จัดระเบียบก่อนครับ มันจะเริ่มตรงเริ่มดีแล้วทีนี้ เนี่ยมันจะเล็งดูมันตรง
อืม
เนี่ย
เริ่มดูดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ เดี๋ยวดูดีก็ทิ้งกันนี่
<laughs> แล้วก็เอาไปเผาใหม่
อบอีกครั้งหนึ่ง
เผาอีกครั้งหนึ่งเราจะทำแบบนี้อีกกี่ครั้งคะ
อีกครั้งเดียวพอเลย
อืม อืม ครั้งที่สองแล้วนะคะเอาให้ครบเลยนะคะพี่
แข็งไหม เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยเล็งดู
อืม
โอเค จะรอสักพักหนึ่งครับ ให้ความร้อนมันเย็นลงก่อน
อืม
ให้มันเย็นหน่อย เราจะเจียแต่งแล้วก็ไปชุบน้ำ
อืม
เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมา แล้วรอสักพักหนึ่งให้เหล็กมันเย็นก่อนสักนิดหนึ่งแล้วเราไปเจียไปเราจะปรับหน้ามีดเนาะเพื่อ
เพื่อให้มีดมันคมขึ้นเนาะ
ใช่
นี่นะคะ พี่เขาได้ปรับหน้ามีดให้แม่ผึ้งใหม่แล้วเนาะ
เหมือนใหม่เลยแต่ก่อนหน้าหลังยังไม่นี่นะ
<laughs> เงาวาววับเลยนะ
ดีเลยอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเนาะ
ครับ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดหนึ่ง
ครับจับได้นะ
เจียตัวใหญ่แล้วเรามาเจียตัวเล็ก
ครับ อีกครั้งหนึ่ง
เพิ่มความคมไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ในลักษณะดูดีแล้วตอนนี้เราปรับ หน้ามีดหน้าอะไรหมดแล้ว ตอนนี้
เอี่ยมขึ้นเลย
ครับไม่เหมือนของ
ไม่เอี่ยมขึ้นเลย
เราออก
<laughs> สวยเลยงาม
แต่งหน้าตรง นี่แล้ว เข้าก่อน ตีแรงไปให้มันแข็ง
อืม
ใช้งานเพราะถ้าไม่ชุบมันจะอ่อนว่าฟันไปไม่ได้มันจะเบี้ยว
อ๋อ พอเข้าไฟแล้วเอาไปชุบเลย
นะ เราเผื่อไปชุบน้ำให้แข็งทำหน้าใหม่ให้มันแข็งมัน
อืม
ดีเนี่ยครับตอนนี้
อืมพอเผาเสร็จแล้วเอามาชุบน้ำเลย
อย่างปรับอุณหภูมิว่าไฟมันจะพอดีไหม ประมาณนี้
อืม
เนี่ยมันจะเป็นร่องของมันเนี่ย
อืม
ลายน้ำ ดูหน้าตรง แต่มันจะบางอันจะเบี้ยวไปเลยนะ
อืม
อันนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเบี้ยวแล้ว ดู ถ้ามันเบี้ยวเราก็มาตี
ถ้าเบี้ยวเราก็ตีแต่งก่อน
แตงก่อน ไฟมันจะ
ดับ รอก็จะเย็น
ไปเยอะ ถ้าไม่ได้มาตีแล้วมันจะหักแล้วถ้าเสร็จแล้ว
เอาถ่านใส่บนมีด
ครับใช้ถ่านถ้าตีดิบๆไม่ได้แล้ว
อืม
เพิ่มความแข็งเข้าไป
นี่ก็ อืม
เราดูสักพักหนึ่งว่าอุณหภูมิมันลงตัว ใช้น้ำดีแหละ
น้ำปกติธรรมดานี่เลย
ครับน้ำปกติธรรมดา บางอันถ้าอุณหภูมิไม่ได้ใส่ไปหักขาดเลยนะ
โอ้หักในน้ำเลย
หักเลยล้นเลยหักมามีรอยร้าวรอยแตกไม่มีความคมอ่ะ
อ๋อ อืม
ถ้าปรับอุณหภูมิมันไม่ได้ อันนี้ คือว่ามันดี <laughs> มันหนาหน่อยนี่
มีดหนามีดหลายปีแล้วด้วย
นั่นแหละเพราะว่ามันโดนไฟมาครั้งหนึ่งแล้วดูแต่ว่าเอาไปเผา <laughs> เผาไฟ
เอาเผา กองขยะ หมกอยู่กับกองขยะไม่รู้เผา แล้วหมักไว้ในสวนตั้งปีนึงอ่ะคิดดูว่า1 ปีหาไม่เจอ อ้าว อ๋อเราจะค่อยๆจุ่มไปทีละนิดทีละนิดเนาะเราไม่ใช่ว่าจะจุ่มไปทีเดียวเนาะ
ใช่ ใช่โอเคอันนี้โอเค ใช่
จุ่มไปเลยแล้วแช่ไว้นานไหมพี่
ปรับเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะได้แล้ว เนี่ยมันเย็นแล้ว
เย็นแล้วพร้อมใช้งานได้แล้วใช่ไหม
เราไปขัดแต่งอีกให้เขา
ไปขัดอีกที่หนึ่ง
ครับใช้ ล้างทำความสะอาดเมื่อกี้มันดำ เหล็กที่ซ่อมอะเราไม่รู้ว่าเหล็กอะไรนะ
ใช่ไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเป็นเหล็กอะไรนะ
จ้ะ
เพราะว่าทางนี้มันทำแต่เหล็กนั่นอย่างเดียวเหล็กแนบ
เหล็กแหนบเนาะอันนี้ไม่เพิ่งซื้อกับรถที่เขาเอามาขายตามบ้านอ่ะ
แล้วต้องดูขัดขึ้น สายมันหมด จากทางเราเนี่ยคือว่ามันเป็นเหล็กแหนบโดยตรงเลยไง เริ่มมีความคมขึ้นมาแล้วครับตัวนี้
คมคมมากเลย
นั่น
ดีกว่าเดิมเยอะ <laughs> ฮะ
เดี๋ยวรอดู นั่น รอผู้ไม้แข็งๆเลย
ทดสอบทดสอบ โอ้แจมแจมแจม โอ้
แต่ก่อนจับ ไม่คมขนาดนี้ มันก็เพิ่มความคมขึ้นมาแล้ว
ดีกว่าเดิมเยอะค่ะเมื่อก่อนไม่เพิ่งกว่าจะตัดได้เท่าพี่ตัดเมื่อกี้นะไม่รู้กี่ครั้ง
ว่า
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ
น่
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมใช้งาน
ได้ประมาณนี้เนาะ
น่าประมาณนี้ของเก่ามาทำใหม่เนาะเหมือนใหม่เลย
จ้ะ เหมือนใหม่เลย
แต่เราไม่รู้เหล็กเพราะว่า
ใช่
บางตลาดเขาเอาบางที่เขาเอาเหล็กแผ่นธรรมดาทำแต่เราไม่ทำเหล็กแผ่นเราต้องใช้เหล็กขนาดนี้เลยนะเหล็กแหนบ มีปัญหาอะไรก็มา ทำได้ใหม่ ตรงนี้ ความคมความอะไร
จ้ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
คือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วเนาะ
ครับ
จ้ะการซ่อมมีดของแม่ผึ้งนะคะ ตอนนี้แม่ผึ้งก็ให้พี่เกียนทำการซ่อมมีดตีมีดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วที่พี่เกียนถือไว้นี่คืออะไรคะ
นี่คือรางวัลแชมป์ประเทศไทยคือรางวัลที่รับจาก ทางมหาลัย ก็ทางจังหวัดด้วยทางประเทศด้วยครับเนี่ยทั้งประเทศก็รางวัลระดับประเทศครับตัวนี้ ให้มาคือว่า คนตีมีดเขาอนุรักษ์ไว้ไงอนุรักษ์คนตีมีดภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเรามา
อืม
คือว่าได้มา ก็ดีใจแทนปู่ย่าตาทวดเราที่แกรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเนี่ยได้จนได้รางวัลผมไม่ได้ผมหรอกให้แกแหละให้ท่านเนี่ยที่เกิดที่ทำมาตั้ง
ใช่ ตั้งแต่แม่ผึ้งเกิดมาได้ยินเลยว่าบ้านใหม่จะเป็นกลุ่มมีบ้านคนตีเหล็กเนาะ
พวกก็ทำมาก็ปู่ย่าตาทวดก็ทำมาก็รางวัลนี้ก็ให้ท่านแหละให้ท่านไป
ใช่ค่ะ
ผมก็ <laughs> ตัวแทนเนาะ
เป็นคนสืบทอดเนาะ
ตัวแทนไปเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ
โอเคค่ะวันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอขอบคุณพี่เกียนนะคะที่มาให้ความรู้ทางตีมีด
ครับผมครับ จอบเสร็จนะ
ให้ดูว่ามีขั้นตอนกันยังไงเนาะเดี๋ยว ค่าตีมีดเมื่อกี้กี่บาทคะที่ซ่อม
ก็ ซ่อมก็60 บาทเท่านั้นเลยครับการซ่อมไม่แพง60 บาทถ้าใหม่
จ้ะ จ้ะแล้วแม่ผึ้งก็ได้สั่งใหม่เล่มหนึ่งคือ250
ใช่
บาท
250 บาทครับ
จ้ะจะเล็กกว่าที่แม่ผึ้งเอามาตีเนาะ
ใช่เล็กกว่านิดหน่อย
จ้ะ
ครับก็ให้ลูกค้าได้ของดีไปใช้เนาะ
โอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวถ้าวันไหนเสร็จก็โทรไปหาแม่ผึ้งนะคะ
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยววันนี้แม่ผึ้ง108 Life แล้วก็พี่เกียรตินะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผึ้ง108 Life ด้วยนะคะแม่ผึ้งจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีพี่เกียรติเลยนะคะ
ครับผม
คุณตาแกนอนพักผ่อนอยู่เนาะ
ใช่
เอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย